สวัสดีครับคุณผู้ชม Tips and Tricks for You คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีสร้างบัญชี Gmail โดยไม่ต้องใช้เบอร์โทร อันดับแรกเข้าไปที่ Gmail หลังจากนั้นแตะที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวามือ พอมาถึงหน้านี้แตะที่เพิ่มบัญชีอื่นด้านล่าง ตรงนี้ พอมาถึงหน้านี้แตะไปที่ Google ตรงนี้ พอมาถึงหน้านี้แตะไปที่สร้างบัญชีด้านล่างซ้ายมือ แล้วก็แตะไปที่สำหรับตัวเองตรงนี้ หลังจากนั้นใส่ชื่อและนามสกุลนะครับ หลังจากใส่ชื่อและนามสกุลเสร็จเรียบร้อยแล้วแตะคำว่าไปด้านล่าง พอมาถึงหน้านี้ให้ ใส่ในส่วนของวันเดือนปีเกิดแล้วก็เพศนะครับผม หลังจากใส่วันเดือนปีเกิดแล้วก็เพศเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็คำว่าถัดไปด้านล่าง พอมาถึงหน้านี้ให้คุณผู้ชมเนี่ย สร้างที่อยู่ Gmail ของคุณเองหรือว่าสร้างชื่อ Gmail ของเราเองนั่นเองนะครับเราก็แตะเข้าไป แล้วก็มาแตะตัวนี้ครับสร้างที่อยู่ Gmail หลังจากนั้นให้คุณผู้ชม ใส่ชื่อ Gmail ที่คุณผู้ชมเตรียมเอาไว้นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราใส่ ชื่อ Gmail ที่เราเตรียมเอาไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาแป้นพิมพ์ลง แล้วให้คุณผู้ชมแตะคำว่าถัดไปด้านล่างนะฮะ พอมาถึงหน้านี้เราก็ใส่รหัสผ่านที่คุณผู้ชมเตรียมเอาไว้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมใส่รหัสผ่านที่ผมเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แตะคำว่าถัดไปด้านล่างเลย เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ Google เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ไหมนะครับให้คุณผู้ชมเมื่อมาถึงหน้านี้เนาะให้คุณผู้ชมปัดขึ้นที่สุดเลยครับ แล้วมาแตะตรงนี้ครับข้ามไปเลยนี่คำว่าข้าม ปึ๊บ เมื่อมาถึงหน้านี้แสดงว่าตอนนี้นะครับ Google ตรวจสอบข้อมูลบัญชีของคุณนะครับ คุณใช้ที่อยู่ Gmail นี้เพื่อลงชื่อเข้าใช้ภายหลังได้นะครับตรงนี้ก็คือ ชื่อเรานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือชื่อ Gmail ของเรานั่นเองแล้วก็แตะคำว่าถัดไปครับ ปึ๊บ พอมาถึงหน้านี้นะครับ Google ความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนดนะครับให้คุณผู้ชมปัดขึ้นที่สุดเลย ปัดขึ้นที่สุดครับแล้วก็แตะคำว่าฉันยอมรับ ตรงนี้ปึ๊บ โอเคนะครับ เมื่อมาเด้งออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยแสดงว่าเราทำการสร้างบัญชี Gmail เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยไม่ต้องใช้เบอร์โทรแต่อย่างใดนะครับ เอาลองเข้าไปดูที่ Gmail ครับปึ๊บ แล้วเข้าไปที่เมนูโปรไฟล์นะครับ ด้านบนขวามือ แตะเข้าไปปึ๊บ นี่ครับ จะเห็นว่า Gmail ใหม่ที่เราสร้างขึ้นโดยไม่ต้องใช้เบอร์โทรก็ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมตรงนี้ด้านล่างสุดเลย และนี่ก็คือวิธีสร้าง Gmail วิธีสร้างบัญชี Gmail โดยไม่ต้องใช้เบอร์โทรแต่อย่างใด ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tips and Tricks for You ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ